โอ้โห นึกว่าเจ้าชายเมืองไหนที่แท้เป็นหนุ่มวินเมธวินนั่นเอง ซึ่งโพสต์นี้เนี่ย หนุ่มวินอัพรูปลงไอจีพูดได้เลยว่าหล่อเหลา เจ้าชายเมืองไหนเนี่ยสำหรับโพสต์นี้ของหนุ่มหล่อท่านนี้นะครับ อัพรูปลง ไอ จี จำนวน ห้า รูปด้วยกัน คือบ้านเมืองเนี่ยเขาสวยมากๆอยู่แล้ว แต่ที่เราโฟกัสเนี่ยคือหนุ่มหล่อท่านนี้หนุ่มวินเนี่ยนั่งอยู่ในรถทำไมหล่อขนาดนั้นออร่าพุ่งๆ คือถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่หลักฐานมันคาตาอยู่ ว่าหล่อเทพสร้างขนาดไหน นั่งอยู่เฉยๆ สายตามองกล้องนี่คือละมุนไปหมดพี่ คือเราเนี่ยนั่งว่างๆเนี่ยก็นั่งอ่านคอมเมนต์ไปเพลินๆนะนะ ก็มีแฟนคลับมากมายเลยเข้ามาคอมเมนต์ว่า ดูครบทุกรูปแล้วลงใหม่ได้เลยค่ะ ชอบนะคะ หล่อมากๆ so cute เจ้าชายวิน คือคอมเมนต์เยอะจริง นอกจากนั้นเนี่ยยังมีคอมเมนต์ที่เป็นภาษาอังกฤษ รวมไปถึงยังมีภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ แต่เหมือนไม่ใช่ภาษาอังกฤษอะเพราะว่าอ่านไม่ออก